คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อให้คนที่คิดจะซื้อคอมนั้น ได้คอมที่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากที่สุด ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง ถ้าหากในคลิปมีการพูดจาไม่ดี ล่วงเกินหรือหยาบคายไป ก็มาดิวะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้คอมที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป รู้เท่าทันในบางร้านที่อาจจะขายเกินราคา ในคลิปนี้จะเป็นราคาสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับดูให้จบจนนาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะพลาดไปกันเลยครับ
สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองใช้งาน HyperX Cloud 3 หลังจากที่ได้ลองใช้งานไปแล้ว 1 อาทิตย์นะครับ ซึ่งตัว HyperX Cloud 3 นั้นเขาได้อัปเกรดปรับปรุงเพิ่มเติมมาจาก HyperX Cloud 2 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวหูฟัง ไมโครโฟน และวัสดุที่ใช้ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ พูดตามตรงหลังจากที่ผมก็เคยได้ใช้ Cloud 2 มา ตอนที่แกะกล่องครั้งแรกความรู้สึกส่วนตัวของผมนั้นรู้สึกว่า Cloud 2 มีความพรีเมียมกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟองน้ำ Cloud 2 จะมี 2 แบบมาให้เราเลือกใช้ และก็ยังมีถุงใส่หูฟังมาให้อีกด้วย ในส่วนที่กล่าวไป Cloud 3 ไม่มีมาให้นะครับ เจ้าตัว HyperX Cloud 3 จะให้มาเป็นในส่วนของตัวหูฟัง ไมค์ sound card และก็คู่มือการใช้งาน และภายในกล่องแบบที่บอกครับว่าเปิดกล่องมาตอนแรก ส่วนตัวมีความรู้สึกว่า Cloud 2 รู้สึกพรีเมียมกว่า แต่ว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังในส่วนอื่นๆก่อน อันดับแรกเลย HyperX Cloud 3 ได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาให้สวมใส่สบายมากยิ่งขึ้น และก็ยังตัดเสียงรอบนอกได้ดีพอสมควร จากที่ได้ลองใช้ตัว Cloud 3 มาต่างจาก Cloud 2 มากๆเลยครับ เพราะว่าตอนที่ใช้ Cloud 2 เนื่องจากตัวเองเป็นคนที่หูค่อนข้างยาวทำให้เวลาใส่ไปนานๆเนี่ยจะรู้สึกเจ็บช่วงปีกหูบนครับ แต่พอมาเป็นรุ่น Cloud 3 เขาแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ดีไซน์เป็นทรงไข่เฉียงๆรับกับรูปทรงของหูได้ดีมากๆเลยทำให้คนที่อาจจะหูยาวแบบตัวผมเนี่ยใส่ได้สบายมากขึ้นครับ เวลาใช้งานยาวๆติดต่อกัน 5-6 ชั่วโมงก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บอะไร ตัวฟองน้ำก็เหมือนว่าจะใช้คนละวัสดุกับ Cloud 2 ตัว Cloud 3 นี่รู้สึกว่ามันจะนุ่มยิ่งกว่ามากๆ เวลาที่ใส่เราจะรู้สึกว่านุ่มมากๆเลยครับ ตัวหนังที่เขาใช้หุ้มฟองน้ำก็มีความยืดหยุ่นและบางมากครับ แต่ว่ามันบางและทนทานนะครับ ด้านในของหนังที่เขาใช้หุ้มฟองน้ำก็เจาะรูมาด้วยทำให้มันระบายอากาศได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ และตัว Cloud 2 เราจะรู้สึกว่ามันบีบหัวครับเวลาใช้งานนานๆ แต่ว่าพอมาเป็น Cloud 3 เนี่ยมันรู้สึกว่าแน่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าโดนบีบหัว ผมถือว่าแก้ไขในจุดนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวหนังและฟองน้ำด้านบนเขาก็อัปเกรดมาเหมือนกัน มีความรู้สึกว่านุ่มและก็ยืดหยุ่นกว่าตัว Cloud 2 ครับ แค่เนื้อสัมผัสก็รู้ได้เลยครับว่ามันนุ่มกว่าเดิมจริงๆ ตัว HyperX Cloud 3 เขาได้เพิ่มตัวปรับ volume มาอยู่ที่ด้านขวาของตัวหูฟังครับ ความรู้สึกตอนหมุนมันแน่นๆนะครับ ไม่ได้กองแกง ส่วนเรื่องไมค์เนี่ย คนที่ใช้ Cloud 2 มาก่อนจะรู้ดีว่าไมค์มันกากมาก โดนเพื่อนล้อว่าไมค์ตลาดนัดประจำครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัว Cloud 3 เขาอัปเกรดตัวไมค์มาด้วย แก้ปัญหาจากตัวเก่าแล้วขอบอกเลยว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆเลยด้วย เดี๋ยวเราไปลองฟังไมค์กันดูนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ของ HyperX Cloud 3 นะครับ และเขายังสามารถกดปิดเปิดไมค์ได้ในปุ่มปุ่มเดียวอีกด้วย อีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างจากตัว Cloud 2 ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ ตัว Cloud 3 สามารถรองรับการใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์เลยครับ ในส่วนนี้มันก็จะสะดวกสบายกว่าแน่นอนครับ และที่สำคัญเลยคือ HyperX Cloud 3 มีโปรแกรมซอฟต์แวร์มาให้แล้วด้วยครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวโปรแกรมก็จะสามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงของตัวหูฟังและตัวไมค์ได้ครับ และก็ยังสามารถเปิดให้ได้ยินเสียงตัวเองเวลาพูดได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าไปในโปรแกรมอัดเสียงนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้มันโดดเด่นก็จะเป็นในส่วนของ DTS:X ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เสียงมีมิติมากขึ้น สมจริงมากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายเป็นในส่วนของ Equalizer หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า EQ นั่นแหละครับ ตัวโปรแกรมจะมี preset มาให้หรือว่าจะลองปรับแต่งเองก็ได้นะครับ จากที่ได้ลองใช้งานตัว preset ที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายที่ซีเรียสก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติม Equalizer เองได้ครับ พูดตามตรงนี่คือจุดเด่นหนึ่งจุดที่แยก Cloud 2 และ Cloud 3 ออกจากกันอย่างสิ้นเชิงครับ บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรในจุดนี้ แต่สำหรับผมมองว่าหูฟังใน rate ราคานี้มันควรจะใส่ในส่วนนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงตอนเล่นเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โดยผมจะเปิด DTS:X แล้วก็ปรับ Equalizer อีกนิดหน่อยครับ
Bad guy down. What the fuck? Hostile KIA. Three kills.
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ดูคลิปนี้กันแล้ว ส่วนตัวผมว่าหลังจากที่เรารอคอยกันมา 8 ปี HyperX Cloud 3 ทำออกมาได้ดีกว่า HyperX Cloud 2 อยู่เยอะมากๆเลยครับ ทั้งความสบายในตอนที่สวมใส่ เสียงที่ดีขึ้น ซอฟต์แวร์ที่ใส่มาให้ และก็เป็นเรื่องของการใช้งานที่ทำได้หลากหลายกว่า และก็จะมีอีกหนึ่งอย่างครับที่ HyperX Cloud 3 ทำออกมาได้ดีมากๆ ก็คือเรื่องของราคาครับ วัสดุขนาดนี้แต่กลับขายเพียงแค่ 3,090 บาทเท่านั้น ยังไงก็คุ้มครับ แล้วก็ยังมีประกันอีก 2 ปีด้วยนะ ส่วนตัวนะครับใครที่กำลังใช้ Cloud 2 อยู่ในตอนนี้ ถ้ากำลังคิดว่าจะเปลี่ยนมาใช้ Cloud 3 ดีไหมลุยเลยครับผมกล้าพูดได้เลยว่ามันคุ้มค่าแน่นอน คลิปนี้ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จ้างผมครับ ใครใครซื้อร้านไหนใครศรัทธาร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นเลยครับ และผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ถ้ามีการให้ข้อมูลที่ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับบาย
And we say bye-bye.